สวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับ มาวันนี้ช่องเราก็จะมาเล่นไอตัวแจกฟรีนะครับ ตัวแจกฟรีเลือกตัวไหนดี ผมว่าเลือก มันน่าจะแจกได้ทุกตัวนะ มันเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อน มันเหมือนจะแจกทุกตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย login นะได้อีกแล้ว นะครับ มันน่าจะแจกครบทุกตัว4ตัวเลยครับไหนเห็นปะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมี4ตัวใช่ไหมใช่เหรอทำไมมันให้มา5กล่องวะ5กล่องหาอะไร1 2 3 4 4กล่องโอ้โหปัญญาอ่อนแล้วกูเนี่ยนะครับเลือกตัวไหนดี ผมแนะนำนะ ตัวแรกที่คุณเลือกอะผมว่าไอเนี่ยน่าเล่นสุดถ้าที่อ่าน skill ดูนะไอหนูเนี่ย เพราะอะไรรู้ปะไอเจอรี่เนี่ย คุณดู skill effect โซ่ตรวน 70% มันมีตัวไหนในเกมนี้มีอะ 70% เลยนะเว้ย โอ้โหมันเยอะมากนะครับสูงสุดน่าจะ60มั้งตัวธรรมดาที่เล่นกันใช่ปะ น่าจะ60ไอเชี่ยนี่70โอ้โหแต่ skill น้อยไปหน่อยนะก็คือเนี่ยมีแค่แปน ก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มน้อยด้วยโอ้จะไอ เนี่ยแปนเปอร์เซ็นต์เพิ่มน้อยด้วยเพิ่ม5เองแต่ 50% ยังดีนะมันให้มา50แล้วก็เป็นเนี่ยเพิ่มค่าผ่านทาง 200% คือ skill มันดูน้อยอ่ะก็ต้องพึ่งจี้ระดับหนึ่งนะครับถ้าปิดตัวนี้มาจี้ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยน้ำบวก Arc Shield นะครับแล้วก็ปืนหมัดเสี่ยจื้อนะครับที่ผมเรียกว่าเสี่ยงจี้นั่นแหละแล้วก็โดน Copy Super Dimension ผมแนะนำนะโดนนะเนี่ยเปลี่ยนเป็น โดนเนรเทศแต่ผมไม่มีโดนเนรเทศเนี่ยก็เลยใส่เป็นนี่แทนนะครับ และส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบอันนี้ combo ดีมาก คือ พายุมาติดกุหลาบยังไม่ต้องเชิญนะครับ พายุมาติดกุหลาบแต่บัตรเชิญต้องออกนะ แต่มันจะติดกุหลาบก่อนเชิญไงดีนะครับไอ้เนี่ย บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบทำให้ศัตรูไม่สามารถสวนเราได้ด้วยและทำให้ไอ้หนูนี่เก่งขึ้นมาโคตรโกงโคตรเก่งนะครับบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบไปเนี่ย item แบบสุดยอด item เลย มาสลับเซตในวันเนี้ยใครเซตเล่นเซตอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้หนูนี่มันจะโหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่าสู้ใครได้บ้างไปเดี๋ยวเรากดไปเลย ด่านที่เราจะเล่นเล่นด่านอะไรดีวะ มาครัวเวทมนต์แล้วกัน ผมด่านใหม่ผมยังไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวขอไปฝึกก่อนวันนี้เล่นด่านที่ถนัดก่อนจะเป็นครัวเวทมนต์นะครับไปกดไปเลย มาตาแรกกูก็เจอเป็นตัวใหม่เลยนะครับเอลลินนะรู้สึกว่าจะเป็นร่าง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
EVO ธรรมดานะครับตัวนี้EVO ธรรมดาว่ะโอ้โหจี้ ไปซื้อมาด้วย โอ้โหจี้มันไม่โหดเท่าเรานะครับแต่ตัวมันโหดกว่าเราแบบเท่าตัวเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหตัวมันโหดกว่าเราเยอะมาดูซิว่ากูจะสู้มันได้ไหมครับ
ทีมบ้าวัน
เจอรี่สู้เขาลูกพ่อนะครับเราได้เดินคนสองถือว่าเราปลอดภัยอยู่นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มี dimension นะครับ เราได้เดินคนสองนี่ค่อนข้างปลอดภัยนะมีสิทธิ์ปิดเอลลินได้เลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะไอ้หนูนี่มันก็เก่งอยู่นะไอ้หนูขาวเนี่ย
ทีมบ้าวัน
ยอมรับเลยว่าทีแรกมองเป็นช้างนะครับ <laughs> มองไงเป็นช้างแล้วดู <laughs> มันโคตรเหมือนช้างเลย
Double สอง
แต่เอลเลนนี่มันสายเติมมันน่ะดูจากหมวกอาร์คิวมันน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันหมวกอาร์คิวเติมมันน่ะ
ทีมมอบรางวัล
และต้องมีหมวกอาร์คิวดาร์กธรรมดาด้วยนะครับมันถึงเอาไปแลกเป็นเวอร์ชันนี้ได้นะโอ้โหไอตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เอลเลนตัวนี้ไม่ธรรมดาครับตอนนี้มันวางแมงกะพรุนไว้ไหนบ้างเนี่ยกูมันมองยากจังวะ มันวางไว้มุม
ทีมมอบรางวัล
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอ้ยตอนนี้มันวาง3ตัวแล้วโห วางเยอะจัดเลย
5
อยู่ยากแล้วกูทีนี้ แปลนออกดีเกินเฮ้ยอีโวนั่นเนี่ยเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
โดนกูก่อดีเหมือนกันเว้ย
ทีมมอบรางวัล
มันยังได้โดดอีกเหรอโอ้โหให้กูได้เล่นบ้าง อ่ะเลือกเลือกอ่ะเลือกเลือก โดดมานี่อย่าบอกมึงวางแมงกะพรุนเองนะมึงวางไป4ตัวแล้วนะเฮ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
มาตากูแล้วเอ้าโอ้โหไอ้หมัดเวนนี่ไม่ออก ชิบหายแล้วกูเอาไงดีวะ น่าจะทอยผ่านด้วย12ไปดิชนแมงกะพรุนทิ้งไปก่อนนะครับ
12 ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วเราก็ เอาเรือป้องกันแล้วกันไป เดี๋ยวเราเล่นมุมนี้เลยเพราะเราจะเดินชนมันนะครับ ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน แต่ข้างหน้ากูมีแมงกะพรุนนะดิโห อ้าวเฮ้ยโซ่ตวนไม่ออกเฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เรา12ศาสตร์ไปแล้วเอา2ดีกว่าเฮ้ย
Double 2
12 ไม่ได้นะครับแมงกะพรุนอยู่ข้างหน้า เราพุ่งไปแทนนะครับโอ้โหชิบหายแล้วมันปาระเบิดมากะว่าจะไปตรงนั้นนะครับแล้วถอยหลังเตะมัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้แทนก็ได้วะ ชิบหายแล้วหน้าหลังมีแต่แมงกะพรุนนะครับโดนแน่ๆโอ้โหไงดีว่า12แล้วกันเราออฟออกเกาะมานะ
Double 12
สวยออก1ทีนี้มากูได้เล่นแล้วเอาโหกูทอย1แล้วไม่ออก2วะ โอ้โหแล้วแปลนไม่ออกด้วย เพิ่มทีละ5นะครับเพิ่มโคตรน้อยเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
มันดูดแล้วแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไงล่ะ
ทีมมอบรางวัล
มันดูดแล้วเลยนะครับกูก็หมวกอาร์คิวเหมือนกันนะเอาดิเวอร์ชันเดียวกันเลย
Double 2
อ้าวเฮ้ยแล้วมันมาลงบ้านกูทำไมเนี่ย อ้าวทำอะไรวะ
เย
ทอยผิด้เด้อมันนับว่ามันจะทอย2ข้างหน้ามาข้างหลังแทน โอ้งงเลยนะครับ
Double 2
แปลนไม่ออกเว้ย เอาเดี๋ยวมึงดูดกูได้อีกแค่ทีเดียวอ่ะ
5
รอบนี้เดี๋ยวเราเดินเตะแมงกะพรุนเลยนะครับ เพราะว่าเรามีโล่หมวกอาร์คิวอยู่โอ้โหมันเตะโล่กูพังแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยแมงกะพรุนหาย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแมงกะพรุนหายเสร็จกูดิเดินเตะมันเลยนะครับแบบเนี้ย12ศาสตร์ไปเลยแมงกะพรุนไปแล้ว มาเตะมันไปทีนึง
12
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมันมาวางไว้ตรงนี้มองไม่เห็นโอ้โหโคตรแพงเลย
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โห จุกๆนะครับคราวนี้ โอ้โหต้องเตะมันให้ได้ว่ะ12ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะลง6นะ12อ่ะตอน12ให้มันจะติดไอ้นี่ เอากูทอย6ดีกว่าเฮ้ยเอ้ย เตะไปทีนึง
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> โอ้โหไม่มีโล่อะไรชาร์จแล้ว อ้าวมาดิพายุทรายกูมาแล้วอ่ะ ไปไหนดีวะ เชิญไปทีหนึ่งครับมาติดกุหลาบต้องสาบหน่อยเฮ้ย
7
เสร็จกูละทีนี้โอ้โหเอลลินทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนมันติดกุหลาบต้องสาบอยู่
ตาฉันแล้ว
แล้วกูเอาไงล่ะทีนี้12ไปเลย เพราะว่าเราเอา ไอ้นี่มาแล้ว
12หยุดพักก่อนนะ
พักก่อนนะ
เฮ้ยแมงกะพรุน มันวางแมงกะพรุนไว้ไอ้นี่เมื่อกี้เนี่ย
4ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าแมวางแมงกะพรุนไว้หัวมุมอ่ะมันจะช็อต2ช่องนะครับ มากูสวนกูเอามึงทีหนึ่งดิเชิญมามันยังไม่มาว่ะมันมีเนเทศเอาไงดีวะกู เสี่ยงโดดดีไหมเนี่ย กูโดดไอ้ยกูไม่โดด
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> อ้าวเอลลินโอ้ยทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับทีนี้เรามีเวลาเล่นแล้ว
10ตกพื้นที่พิเศษ
เอลลินทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ เปลี่ยนสีไปไป12ศาสตร์ไปเลยครับ มาโดนกูแน่นะครับ <laughs> เอาออก4เฉยเลย เชิญมาทีหนึ่งอ้าวโอ้โหแต่มันเป็นเอฟเฟกต์ไอ้นี่ว่ะ เอฟเฟกต์บ้านผีสิงนะครับ ฟันร้าย ทำให้เราไม่สามารถเก็บค่าพันทางกับมันได้ เดี๋ยวกูสร้าง land ใหม่ก่อน
ตาฉันแล้ว
แปลนหานี่ก็ไม่เคยออกเลย7ดูดิ โอ้ยสวยว่ะถอยแม่นอยู่ เตะไปทีนึงโอ้ติดเสี่ยงจี้ด้วยโอ้โห
พื้นที่พิเศษ
เป็นไงล่ะเอาอะไรดีวะ โล่แล้วกัน ติดโซ่ตวนด้วยโอ้โหโดนเอฟเฟกต์อันตรายแบบครบชุดเลยครับเอลลิน โดนกูแน่แล้วกูได้เชิญด้วย มาตรงนี้ทีหนึ่งนะครับสร้าง land
สร้างแลนด์มาร์คยอด
ไปโดนและเชิญสวนเลยครับติดกุหลาบต้องสาบมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ตายไปแล้วอ้าวมันยังกู้อีกเหรอเอลลินโอ้เอลลินโดนกุหลาบที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับวางอะไรไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
อ้าวเอลลิน เป็นไงบอกแล้วอย่าเล่นกับพี่มันโดนทั้งโซ่ตวนโดนทั้งเสี่ย
9
งจี้โดนทั้ง ดอกกุหลาบทำอะไรไม่ได้เลยได้เฟกอันตรายแบบจัดเต็มจริงๆ มันจะไปไหนของมันวะ
ไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไปไหนไม่ได้เลยนะ เอาไงครับโอ้โห มันไปช็อตตรงนู้น เอาไง เราเอาไงทีนี้ เล่นไหนเดี๋ยว2แล้วกัน
Double 2
เอาชัวร์นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปโซ่ตวนโอ้โหโซ่ตวนไม่ออกเอามันระบายสีบ้านกูอีกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป2 สวยนะครับคูณ 80เลยตรงเนี้ยโอ้โหแล้วติดบ้านผีสิงอีกโอ้โหคูณ80กูเป็น0เลยตรงไหนแพงวะทีนี้
Double 2
เอ้ยเอาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวกูได้เล่นเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราต้องทอย3อีกทีทอย3หรือ5ก็ได้
เจ๋งอ่ะ
มึงยังโดนเชิญอีกทีนี้โอ้โห บัตรเชิญกุหลาบติดต่อกุหลาบอีกทีเลยโอ้โหตายก่อนนะครับ แม่ไอ้หนูเรานี่โหดจริงๆนะครับไปกดต่อเลย มาก็เจอเป็นเอลลินอีกแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ว่ามันเอาไอ้นี่มานะครับรอบนี้
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
กั นเอฟเฟกต์อันตรายมา ดูดิโอ้โหแล้วกูได้เล่นคนแรกด้วย ไม่น่ารอดนะครับไปทอยไปก่อน12
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
พยายามสร้างโล่เลยครับเพราะว่า เราอยู่คนแรกอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราได้เล่นคนแรกเราต้องเก็บโล่สะสมโล่ไว้นะครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกไปชาร์จโล่อาร์คชิวไว้2โอ้โหมึงออก4ทำไมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ชิบหายแล้วโอ้โห
เสี่ยงดวง
กูยืนโง่ๆอยู่ตรงนั้นทีนี้ไม่ตายไม่รู้ว่าไงแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วไง มันมีบัตรเชิญด้วย
สร้างแลนด์มาร์คทีมมอบรางวัล
มันเชิญโลกกูทิ้งไปก่อนหนึ่งทีนะครับ อ้าวยังไงโอ้โหมันดูดโอลิมปิกก่อนโอ้โหแล้วมันยังไม่ได้เชิญนะเนี่ยกูโดนอีกแล้ว โอ้โหมันเชิญลงหมวกหายไปหนึ่งครั้งครับเหลือป้องกันอีกครั้งเดียว ไม่น่ารอดแล้วไอเอลลินเนี่ยมันเก่งมากครับตัวเนี้ยโดนแล้วเนี่ย กูโดนแล้วเนี่ย วางแมงกะพรุนไว้อีก
ทีมมอบรางวัล
หมวกกูหมดแล้วไม่มีป้องกันอะไรนะตอนเนี้ย ไอเจอรี่สู้เขา
ตกพื้นที่พิเศษ
อ้าวมันไม่ดูดอ่ะมันเล่นอ้าวแปนไม่ออกมันเล่น ชิบหายแล้วรอบนี้น่าจะออกนะครับแปนตั้ง
2
60% อ้าวก็ยังไม่ออกเสร็จกูดิเงี้ย มีโอกาสสวนอยู่นะครับ โหมันตอน11เลยเฮ้ย เอ้ามันดูดกูแล้วนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่เราไม่น่าตายนะเพราะเรามีการนางฟ้าอยู่ น่าจะได้สวนอยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูโอลิมปิกไม่ออกอ่ะโอ้โห
ตกพื้นที่พิเศษ
ดีใจนะ อ้าวมันได้โดนอีกโอ้โหรอบนี้นะโอ้เรียบร้อยโดนดูดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่มีป้องกันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
มันดูแล้วโอ้โห โดนเต็มๆเลยครับ ดีนะมันไม่วางแมงกะพรุนไว้
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
ถ้าวางไว้เราตายอย่างเดียวนะครับอุ้ยมา
ไม่นะตาฉันแล้ว
ได้เวลาสวนแล้ว เจอแน่12แล้วเจอหมัดเซี่ยงจี้เตะมัน
double 12
เอ้ยเอ้าโอ้มันวางแมงกะพรุนไว้ โอ้ยกูกู้สู้เลยอย่างนี้เนี่ยไป นะครับกดไป
ไม่นะ
อ้าวเฮ้ยโอ้โหมันวางแมงกะพรุนไว้2ตัวโอ้แม่งเอ้ยโดน double แมงกะพรุน
ชนะแล้วเชียว
นะครับเอาใหม่ มาดูดิว่าใครคือของจริงเรื่องโซ่ตวนนะครับแล้วกูได้เล่นคนแรกด้วยชิบหาย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกยิงลูกเต๋าเลย
มา เดี๋ยวรู้ว่าใครคือที่หนึ่งของโซ่ตวนนะครับ ไปเราเปิดก่อนเลย โอ้โหมันมีการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยว่ะอย่างนี้หมัดกูจะเตะเข้าไหมเนี่ย
double 10 สร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จโล่ไว้ก่อนครับเหมือนเดิม ไปชาร์จโล่อาร์ชิวได้มา1 โล่นะครับทอย2อย่าบอกออก4นะโอ้โหมึงออก4แล้วโอ้โหทอย2ไม่เคยได้เลยทำไมตัวนี้ทอยเฮ้ยยังดีเว้ย
ตาฉันแล้ว เสี่ยงดวง
ชาร์จโล่ไว้เลยครับ
เปิดพื้นที่พิเศษ
เตรียมตัวรับแรงกระแรกมันออกมามันเล่นเราแน่ ไม่ต้องไปนะครับจะโดนเนเรเตส
double 2
มาแล้วว่ะ ใครส่งข้อความไลน์มาวะเด้งเข้าจอกูเนี่ย
double 12เสี่ยงดวง
สร้างแลนด์มาร์ค โหโดนกูผุดดีจังวะ
สร้างแลนด์มาร์ค double 12
แต่โดนนี่ผมแนะนำเป็นโดนเนเลเทสมากกว่าโดนไดเมนชันนะเล่นกับไอ้หนูเนี่ย ถ้าเอาโดนเนเลเทสมาโหดกว่านี้ครับ ชิบหายแล้วโอ้โหโซ่ตัวไม่ออกเป็นไงกูอะของจริงไอ้น้องไป12เลยครับเรา
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค double 12
เสร็จกูอย่างเงี้ย โซ่ตัวไปโอ้โหติดไปทีหนึ่งทำลายโล่ไปนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไปไหนดี มาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะเดินเตะมันอีกรอบนะ
ตาฉันแล้ว
มาเดินเตะมันเลยครับทีนี้ ไป12โอ้โหออก10โอ้ชิบหายอะไรอย่างงี้เตะมันไปโอ้ยเตะไม่เข้านะครับบ้านโล่มันเต็มมันมีบ้านโล่
เสี่ยงดวง
แต่ดีนะกูไม่โดนน้ำแข็งเมื่อกี้ กูเดินฝ่ามาเลย เอาแล้วมันเดินคอย3มันมาอยู่ด้วยกันมา
3 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
มาทำอะไรไม่ได้ทั้งสองนะครับคราวนี้เราเล่นแถวไหนดี มีน้ำแข็งทั้งคู่กูไม่น่าจะเดินผ่านได้นะครับแต่ไม่เป็นไร skill เรา มันคือโซ่ตรวนนะครับตกบ้านเขาก็สามารถฆ่าเขาได้
Double 12
ไปเสี่ยงดวงไปเลยเอ้ยโอ้โหเป็นไงกูบอกแล้วกูมีโซ่ตรวนไอ้น้อง ไปทีนี้เล่นเลยครับ
ไม่นะ
เล่นเลยตรงไหนดีวะ โอ้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหมันกิ้งมากับเราเลยนะครับ เอายังไง
สุดยอดตาฉันแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอดอกกุหลาบต้องสาปกูนะครับร้องไห้แล้วไอ้น้องพี่ของจริง ของมึงอะมันโซ่ตรวนกากๆไว้ของกู
Double 12
70% นี่มึงเจอกูนะครับอ้าวชิบหายแล้วไปกูเชิญมาแทนไม่มานะครับ
ตาฉันแล้ว
คราวนี้เอาไงดีวะ เล่นไงดีอะโจมตีมันได้อีกรอบไหมเนี่ย ไม่น่าถึงนะครับ12แล้วกันเราออฟออกเกาะมานะครับ
12หยุดพักก่อน
สวยโอ้โหกูนึกว่ามึงจะไม่ออกไปเตะมันเลยทีนี้ถอยหลังไป เตะมันเป็นหนึ่งทีนะเพื่อทำลายหมวกมัน
6
โอ้โหไม่เตะวะโอ้โหแล้วโซ่ตวนบัตรเชิญไม่ออกไม่มีเคี้ยอะไรออกเลย ชิบหายแล้วกูโดนแทนไหม <laughs> ของมันไม่มีอะไรออกเหมือนกันเว้ย12ไปโอ้โหทอยโคตรห่วยเลย
ฉันแล้ว
เตะไม่ออกอีกหมัดโอ้โหไอ้ปืนหมัดนี่ไม่น่าใจจริงๆนะถ้าหมัดแมวเหมียวมามันตายไปนานแล้วเนี่ย โอ้โหเสี่ยงจีเอ้ย ได้การละทีนี้กู มันเล่นแล้วแหละ
12
ดีนะกูมีโล่ ไอ้น้องโล่กูหมดแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเราติดแสงจันทร์มันเราก็ตายได้เหมือนกันนะครับ
12
อ้าวเฮ้ยมันติดเล่นมันติดเล่น อ้าวมึงติดเล่นโอ้โหถ้ามันลงแลนด์มาร์มันกูแพ้แล้วครับไป12ไปเลยเตะมันทีเดียว สวยเตะไปเรียบร้อยมึงโดนหมัดเสี่ยงจี้กูเตะ
12 ดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ชาร์จโล่นะครับแล้วเราก็เล่น <coughs> ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน เชิญมาทีนึงนะครับโอ้โหติดกุหลาบเลย โอ้โหกุหลาบไม่ออก เวนแล้วแต่ตัดการ์ดกูออกเอาดิมันกู้มันกู้เว้ยมันสู้มันสู้
ยอดตาฉันแล้ว
มันสู้อย่างงี้กูทอย2เลย เดี๋ยวเราจะเดินเตะมันอีกรอบนะครับ
ตาฉันแล้ว
11แล้วกัน สวยเตะไป โอ้โหมันเตะไม่ออก ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเสี่ยงดวงดูไหม ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ เสี่ยงดูแล้วกันโดนในเทศช่างแม่มันนะไป
หยุดพักก่อนนะ
ลงบ้านกูโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหกูชนะดีนะกูเสี่ยงดวงลงอ่ะโอ้โหเกือบแพ้แล้วนะครับเป็นไงนี่มันสเต็ปพีชีพ
นักลงทุน
แล้วกูก็กดเจอคนเดิมนะครับไอชิบหายรอบนี้มันเอาคืนกูแน่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา จดเจอคนเดิมไม่กลัวนะครับอ้ายได้เล่นคนสองโอ้คนได้เล่นคนแรกมันเสียเปรียบอยู่เลยน้อง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราไม่น่าจะแพ้นะครับรอบเนี้ย <coughs> โอ้โหไออีกแล้ว
2
ที่จริงมันกับเราพอๆกันเลยครับ ความโหดอะ
2
มันแต่มันมี skill เยอะกว่าไงของเรามีแค่
พื้นที่พิเศษ
ตัวเรา มีแค่แปนกับ ค่าบานทางแพงแล้วก็อะไรนะโซ่ตวนแค่นี้เอง skill มาเราไปไหนดีนะครับจะได้เตะมันด้วย4แล้วกัน เฮ้ยตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์แสงจันทร์นี่หว่าซื้อบ้านมันไม่ได้เนี่ย
พื้นที่พิเศษ
เฮียแล้ว เอาไงดีวะ โซตวนเออสวย งั้นมึงมานี่เลย
แลนด์มาร์ค
โอ้โหทำลายโล่ไปหนึ่งทีนะครับ ล่ะเราชาร์จโล่เสร็จแล้วคราวนี้เราลงบ้านมันได้แล้วนะครับ เพราะว่าแสงจันทร์มันจะไม่เข้าโล่หมวกอาร์คชิลนะถ้าเรามีโล่อยู่สวยเสียโล่ไปหนึ่งทีนะครับ
การป้องกัน
ซื้อสดเลยนะครับ ไม่ต้องใช้การ์ด ไปแล้วก็สังหารมาเลยทีนี้โอ้โหไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
6สวย
6
มาเราได้เตะมันทีหนึ่งนะครับ
พักก่อนนะ
4เตะไปก่อนทีหนึ่ง
4
เตะไปโอ้โห ไม่เตะไม่ออกไม่อะไรเลยหมวกเฮ้ยหรือว่ามันออกคุกมันไม่ออกวะ ชิบหายแล้วกูจะใช้สเต็ปพีชีพเหมือนเดิมไม่ได้ครับโล่มันเยอะเกินไป เอาไงดีวะ ไปดีไปเนี่ยเฮ้ย โอ้ไม่ไปไปกูไปดีกว่าโอ้โห
หยุดพักก่อนนะ
หมวก โล่แม่งโคตรเยอะเลย
Double 4
อ้าวแม่งเล่นกูแล้วนะครับโอ้โห หมดเลยโล่ อ้าวทำอะไรกูไม่ได้ทีนี้ มากูออกไปมึงเจอกูแน่
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เบอร์12โชว์หน่อยดิออกคุกอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไป เบอร์12โชว์อะไรโอ้โหออก8อยู่ไหนดีกูทีนี้
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
หาโล่อยู่ดีกว่าครับเราไม่ปลอดภัยแน่นอน ไปสร้างโล่อยู่ก่อน
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
มา ทำไม skill เราขนาด
2
70% มันยังไม่ค่อยออกเลยไอ้โซ่ตวนเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค 5
มันเล่นแล้วเลยครับ ไม่ออกเหมือนกันอ้าวชิบหายวางน้ำแข็งไว้เราต้องย้ายมันออกก่อนนะครับเพราะเราจะเดินฝ่าน้ำแข็งไม่ได้ เดี๋ยวเจ็บเองนะเอาไงดีวะ2ไปก่อนแล้วกัน ที่จริงอยาก12ถอยหลังไปเตะมันก่อนนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มานี่ เอาคราวนี้เราไปตรงนู้นเลยครับเพราะเราจะเดินเตะมันนะ ตรงนี้เลย เชิญ โล่งหมดแล้วทีนี้เราเดินเตะมันเลยครับ ไอ้หมัดเสี่ยงจีไม่ค่อยออกเลยเว้ยเฮ้ย 70% เหมือนกันนะ
12
ไป
ใช้การ์ดป้องกัน
กูโดนเต็มเลยทีนี้ เอามันมีการเอฟเฟกต์อันตรายเหรอ
ใช้การ์ด
อ๋อมันมีการเอฟเฟกต์อันตรายนี่เองกูถึงว่าเตะไม่ค่อยเข้า11ดิ โอ้โหออก9ไม่เป็นไรเราออกคุก8 5มา
หยุดพักก่อนนะ
สวย เราทอย4เลย ออก2นะครับ โอ้โหมันจะมาเพราะว่ารอบนี้เนี่ย หวังว่ามันจะมานะ ไปกูเสี่ยงเลยโอ้เนเทศหมดแล้วโชคดีแต่มึงไปบ้านกูเว้ยโอ้โหติดกุหลาบตกสาบเป็นไงล่ะมึงกูรอดแล้วทีนี้นะครับมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว มา มีกำลังใจเล่นแล้วเว้ย บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบนี่โกงนะครับ
พื้นที่พิเศษ
ถ้าไม่เจอพวกไนกี้พวกล้างบัฟได้อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาทำอะไรเราไม่ได้แล้วเว้ย
Double 2
มึงกลายเป็นหนูติดบั๊กแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
หนูขาวติดบั๊กนะครับ
3
ตัวอะไรก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากไนกี้เพราะไนกี้มีล้างไอ้นี่
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ตัวอื่นเนี่ยถ้าติดกุหลาบนี่เล่นไม่ได้เหมือนกันนะโอ้โหชิบหายแล้ว
11
ออกมา11ทำไมเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่12แอนก็ออกไม่ค่อยดีเลย ไม่เป็นไร
Double 2
ไอ้นี่มันอยู่สอง turn นะครับ2ตา ไอ้กุหลาบอะยังมีโอกาสให้เราเล่นอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
มึงก็เดินขยายเมืองให้กูเรื่อยๆเนาะขอบคุณครับโอ้โห
Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค
มึงไม่เคยติดกุหลาบแน่เลยนะครับ
9
ทาสีให้เราด้วยเจ๋งว่ะ หมัดออกเลยโอ้โหหมัดไม่ออกแยะ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีวะ2
Double
หมัดไม่ออกไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่ปิดมาเนี่ยออกแล้วโอเคเตะมันไปทีนึง
2 ตาฉันแล้ว
โดนกูแน่
Double 12
เตะไปสวยนะครับ คราวนี้การเอฟเฟกต์อันตรายมันก็กันอะไรมึงไม่ได้แล้ว
ตาฉันแล้ว
กูไปไหนดีล่ะทีนี้แปลนไม่ออกแล้ว
Double 10
มากว่าออกคุกมา
หยุดพักก่อนนะ
สวย ตี
4
มาเราจะเชิญมันด้วยนะเผื่อกุหลาบต้องสาบออก
พื้นที่พิเศษ
หลังไหนแพงวะเนี่ย มาติดโซ่ตัวแล้วมึงโดนกูแน่ เรียกไปไหนดีวะ คูณ4ตรงนั้นดีไหมคูณ4ตรงนั้นเป็นบ้าน3หลัง ติดกุหลาบต้องสาบเป็นไงล่ะมึงโอ้โห โดนโซ่ตวนไปนะครับแล้วกูได้เชิญอีกมาเชิญไปเอ้าโอ้โหมันติดอะไรวะทำไมไม่มา
เย้
ติดหมวกครั้งหนึ่งเหรอ
Double 6
แต่ไม่เป็นไรนะมันติดกุหลาบต้องสาบแล้วแหละ
ยอด คือเมืองถูกสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ข้อเสียของกุหลาบก็คือถ้ามันตกบ้าน3หลังมันไม่มีผลนั่นเอง
Double
คือมันซื้อบ้านกูเอาซื้อบ้านกูเอานะครับ
2
แต่บ้านกูแพงเป็นไงล่ะน้องมีปัญญาซื้อเปล่า
สุดยอด
โอ้โหมันตายยอมแพ้เลยครับเพราะมันรู้อยู่ว่าติดกุหลาบก็สู้ไม่ได้เป็นไงไอ้หนูนี่ของจริงนะครับนี่กูได้เล่นคนสองเฉยแหละเป็นไงโหดป่ะเป็นไงบอกแล้วไอ้หนูนี่มันโหดนะครับถึง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
skill มันจะน้อยอ่ะแต่แค่โซ่ตรวนออกดีๆอ่ะโหดนะครับคือเอฟเฟกต์โซ่ตรวนเนี่ยมันทำให้เขาโดดไม่ได้เลยไงและพายุทรายนะไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของ map อ่ะคุณก็สามารถโจมตีเขาได้มันโจมตีได้ทั่ว map มันสุดยอดนะ skill เนี่ย ผมแอบอยากเล่นอยู่ตอนนี้มีแค่ฮารายองที่ผมมีนะใน ID ยังไม่มีตัวอื่นที่ใช้โซ่ตรวน ผมมองว่า skill โซ่ตรวนเนี่ยน่าเล่นมากนะครับมันมีทั้งเอฟเฟกต์อันตรายมีทั้งเอฟเฟกต์เคลื่อนย้ายเนี่ยแล้วมันใช้กับไอเนี่ยบัตรเชิญกุหลาบต้องสาบมันโคตรโหดเลยนะ คือติดกุหลาบมานี่แทบเล่นไม่ได้เลยฝ่ายตรงข้ามอะไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเก่งแค่ไหนครับยกเว้นไนกี้ ไนกี้แก้ทางกุหลาบได้อยู่แต่ตัวอื่นยังแก้ไม่ได้นะครับตัวอื่นติดทีนี่มีร้องอ่ะจะบอกให้ยอมลงยอมลาตัวอะไรก็ช่างอ่ะติดกุหลาบทีมีร้องนะครับ มันเก่งมากกุหลาบอ่ะ แต่เซตนี้เปลี่ยนอย่างเดียวก็คือเปลี่ยนโดนเป็นโดนในประเทศก็จะทำให้เขาโดดไม่ได้แต่ที่จริงผมมีบัตรเจิญในประเทศนะแต่ผมไม่ใส่ไปเพราะอะไรรู้ป่ะ เขา มันมีเอฟเฟกต์โซ่ตรวนอ่ะในประเทศไม่ได้ใช้หรอกถ้าเขาติดโซ่ตรวนอ่ะผมก็เลยเอาเป็นกุหลาบต้องสาปมาโหดกว่าเยอะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับหวังว่าจะเอาเซตนี้ไปลองเล่นดูนะแต่กูว่าปล่อยคลิปนี้ไปไม่มีใครเล่นตามหรอกครับเพราะคนอื่นเขาก็มีตัวโหดเล่นกันตั้งเยอะ <laughs> จะไปเล่นทำไมตัวนี้จริงไหมอันนี้ก็เล่นแค่เครียดดูเพราะดูโมเดลมันก็ดูแบบ น่ารักดีนะครับยอมรับเลยทีแรกกูมองเป็นช้างนะครับไอตัวเนี้ยโอ้โหหูยาวหูกว้างๆแบบนี้ แต่เปลี่ยนนิดหน่อยนะเปลี่ยน หมัดไอ้นี่เป็นหมัดแมวเหมียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอ้นี่เป็น โดนในประเทศแล้วไปเล่นด่านใหม่ๆอ่ะโหดนะครับ โหดอะไรล่ะพอใช้ได้นะไปเจอตัวอื่นก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปเดี่ยวซีก่อนไปเดี่ยวซีเอลลินนะครับ บอกเลยโหด ผมจะเก็บที่หนึ่งไว้ให้ดูเดี๋ยวจะกดให้เจอตัวโหดเลยนะครับเดี่ยวซีเอลลินไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย